วันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดของอาริต้าอยู่นะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นกลางคืนเลยนะจ๊ะจอแต่คลิปก่อนนี่
คือมาเลิกกับไพบูลย์แหละ
เป็นข่าวอีกแล้ว
อลีเลิกอลีจริงมาพบกับภัยวิวัฒน์
เออ
สบายดี
มันมาครั้งแรกได้
มาหน่อยเด้อ
ได้เจอตัวจริงเลยเห็นแต่เพิ่นตัดผมเห็นแต่เพิ่นตัดผม
เบิ่งส่งต่างติ
บ่ใส่ซื้อคลิปว่าเจอเบาหน่อยตัวเป็น
เออใครแน่เนาะอลัน
ขอเป็น
ยังก็
แบบหมักดอง
มาคลิปไว้ประมาณหนึ่งเดือนจังลง
มาไว้ให้มันในก่อน
มาไว้นี่ปู๊
สบายดี
เออเอ้ยหูงานอยู่ซะเนาะ
ถ้าว่าเจ้านั้นหาก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกันอย่ามาเฮ็ดให้คอยต้องนอนฝันแล้วก็คิดไปเองคิดไปไกลอย่ามา
กราบสบายดีทุกคนนะมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT นะจ๊ะวันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดของอาริต้าอยู่นะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นกลางคืนเลยนะจ๊ะจอแต่คลิปก่อนนี่เออเอาก็เตรียมเนาะทีมกับทีมงานยูทูบเบอร์ก็มาเกือบว่าเบิดแล้วเนาะแต่ว่าหมู่หมู่ในบ้านคือบ่เห็นใครมาจากคนเข้าชิมาอยู่ปะเพิ่นชวนอยู่ปะอาริต้าเอออ่ะมาทักทายอันแม่คอกแม่ครัวเลยกะภรรยาภรรยาเนาะอ่ะนี่ดิสบายดีแม่สบายดีแม่เฒ่าก่อนหมู่
กำลัง
แม่สบายดีผมคือพึ่งแท้
สบายดีฮะก็สระผมมาแล้ว
สระผมคือเป็นอะไร
เออผมแม่ก็เป็นแม่
ต้องรีดบ่
บ่ใส่น้ำมันน้ำมันบ่ได้ใส่อีหยัง
เออนั่นบ่อ่ะผู้นี้นะจ๊ะคือเรียบซะเฮ้ย
ปกติสบายดี
สบายดีอะไร
สบายดีแมตตี้เด้อ
ไม่ตีอะไร
แมตตี้สบายพันสบาย
สื่อช่องเพิ่น
เปลี่ยนใหม่แล้ว
อ่า
แมตตี้แมตตี้ยังกะแมตตี้สบาย
สะใภ้บ้านสวน
เออแม่แม่แม่ถูกตั้งแล้วถูกตั้งแล้วสบายบ้านสวน
เพิ่นรับหน้าที่อะไรนี่อ่ะ
ได้ได้แล้วแหละ
เพิ่นเป็นอ่ะผู้ช่วยแม่ครัวอะไรเป็นแม่ครัวบ่วันเกิดลูกแต่แม่เหนื่อยนะของขวัญของขวัญแม่ก็คือการเห็ดให้ลูก <laughs> แต่ดิอืมเด้ทุกคนมีฮอนดอกเขายังไม่ได้เป่าหมักปุ้งนี่นี่ <laughs> โบแมนโบแมนอ่ะไปทักทายอันบรรดายูทูบเบอร์แล้วหมูคูมาแต่ปักเซนะจ๊ะไปอ่าทุกคน
สบายดี
สวัสดีจ้าเอาเลี้ยงเลี้ยงไปเลยเนี่ยเอายืนไปเลยนี่
โอ้มีไม้
มีไม้
สวัสดีเด้อพี่น้องทักทายสวัสดี เอฟ ซี ALUN MT พี่น้องคำซีบันเพลมื้อนี้มาเปิดรอบปฐมฤกษ์
เปิดเปิดนี่วะเปิดนี่
บ่อันนี้เด้
เปิดงานวะ
เปิดงานคอยบ่ปานได้ดอกกับเรากับเบียร์เลย
ว่าทีแต่ว่านานนี่กึมๆแล้ว
มาให้ไปเบิร์ดเดย์อลิต้า
เออ
ฮะ
น่ะ
แน่กะคักเลยเนาะ
อ่ายืนไปเลยเลยเลย
สบายดีนะสาวหน่อย
กี่มันน้องกระต่ายเหรอ
คือว่าเลิกกับไพบูลย์แหละ
เป็นข่าวอีกแล้ว
อันนี้เลิกอันนี้จริงมาพบกับภัยพิบัติ
เออ มาเจอกับภัยพิบัติวะไพบูลย์ก็เลยแบบขอลา
สบายดีเจ๊ขาวเซโนเดอสบายดี เอฟ ซี เพิ่นเนาะเป็นขาวเป็นไก่โน
คืออันนั้นว
นางสาวสิงห์ประเสริฐ
สีประเสริฐว่าสิแท้
เอาบอกบ่ม่วนอีกแล้ว
บ่เป็นถามสิงห์ประเสริฐบ่
โอ้ยอย่าบ้าให้เมียนั่นน่ะกลัวเธอ
เอาเลยเจ้าคือลายพัวแท้
ฮะ
คันเสื้อสั้นๆกันน้าบ่าวขาว
โอ้ยสิงห์ประเสริฐห้านเจ้าของเป็นไก่เซโนฝากอุดหนุนหน่อยเด้ออ่ะคนต่อไปคนต่อไป
โอ้ยคนต่อไป
คนกับทีมงานกัน
ทีมงานแบบ
โอ้โหว่ามีแต่แต่ดื่ม
สบายสบายดี เอฟ ซี ซื่อ
สบายดีดื่มเบียร์เด้อ
ว้าโฆษณาอีกแล้ว
ดื่มเบียร์ก็กินเบียร์คือกันเนาะ
สบายดีบาสุคนอินดี้เด้อ
คนอินดี้ว้า
มา Happy Birthday น้องอลิตะเนาะมากับน้องซ่ายเนาะมื้อนี้บ่าวน้อย
สบายดี
เพิ่นมาครั้งแรกได้
บ่าวน้อยเด้อ
ได้เจอตัวจริงเลยเห็นแต่เพิ่นตัดผมเห็นแต่เพิ่นตัดผม
เบิ่งส่งต่างติ
บ่ใส่ซื้อคิดว่าเจอเบาหน่อยตัวเป็น
ๆเอาไปนั่น
เห็นแต่ในจอเนาะเจอตัวเป็นๆ
ไปเจอได้มามื้อนี้
ม่วนม่วนโอ้ยบรรยากาศดีแห้งอันนี้
โอ้ยเสียแต่เจ้านอนหลายโพด
เจ้านอนหลายนอนนั่นแหละ
คนจนแป้งเหือแล้วเพิ่นยังบ่ฮู้เมื่ออยู่
มาฮอดมันก็บ่มีอันนั้นไผเนาะมีแต่เออยัง
เออก็ดีแล้วพักผ่อนดีแล้ว
แม่นก็
แรงนี่บ่ได้นอนแท้
บ่ได้ขี่เจ็ตสกีบ่
ว่าเพิ่นขี่เลยได้
คันไอซีมานำนี่สิพากันขี่อยู่หรอก
ห่าน
มื้อเช้า
มื้อมื้อ
คอยละขี่ผู้เดียว แว่นไปแว่นมาอยู่มันก็โอ้ยจะเป็นจังใด
จะตีถ่ายอยู่บ่
ตีถ่ายอยู่
อ่ะต่อไปเลยต่อไปเลย
อากาศดีแห้ง
สบายดีสบายดีเพิ่งมากอยเนาะ
ปีนี้เจ้าฮักก็ได้เข้าคลิปข่อยเล่น
โอ้ปีนี้ก็เป็นปีสองพันสิบสี่แล้วเด้
เออ
ซึ่งว่ามื้อนี้เฮาก็มาวันเกิดอลิตาสาวผมยาวเนาะโอ้มื้อนี้คือสิถูกด่าอย่างลวงลวงนักและ
บ่
ลวงลาย
คลิปตัวนี้
อยู่ในคอมเมนต์เนาะเออใครแน่เนาะอลัน ยังก็มาคลิปไว้ประมาณหนึ่งเดือนจังเอาลง
มาไว้ให้มันในก่อน
มาไว้นี่ปุ๊เขานี่ ขึ้นไปเวียงสมมุติว่ามื้อนี้
จนมาเลย
เขาจนไปพูดแล้วนะไปไทยแหละจังเอาลงเออว่าไปเวียง
เอามีเวลาดิ
เออมื้อนี้ก็เนาะ
เฮ็ดหลายแนว
มาเบิ่งว่าอลิตาอาซีนาโบดซ้ำเฮาใส่เฮาซ้ำใดเนาะ
อันน่ะเพิ่งขี่รถมาแต่เซโนของยาเนี่ยคิดออกหน่อยหนึ่งว่าสิเปลี่ยนชื่อใหม่เว้ย
มันสิเปลี่ยนชื่อแนวใด
ว่าสิเปลี่ยนชื่อเพราะว่ามันสุดท้ายมีแต่ แต่ละงานมีแต่ไปตูดอันนี้เด้ ก็เลยว่าสิเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่ก็เปลี่ยนนามสกุลใหม่
แนวใด
ท้าวบุญตูดไทยดวงมาลา
โอ้ยอันนั้นดวงมาลาหากู
โอ้
อันนี้ชื่อใหม่ปะ
ห้าอยู่บ่พี่น้อง
เดี๋ยวสิไปใส่ซาวเอฟเฟกต์ให้
ห้าลีนี่แหละทุกคนมื้อนี้ก็โอ้ต้องขอบใจอันหมู่เพื่อนทุกคนเนาะที่มาร่วมงานสาวอลิตาเด้อ
แต่ว่าเจ้าภาพ
แต่ว่าตอนนี้ฮานาบูดอยู่เนาะอลิตายังบ่ลงมาอยู่ ส่งต่อเนาะ
อ่า
สบายดี เอฟ ซี อารันพวันทีทีเอสพี่น้องจะได้ก็ฝากเรื่องฝากตัวด้วยพี่น้องเด้อวันนี้งานมาครับมันเกิดอนิตาลูกสาวลูกสาวเนี่ยเพราะว่าก็ ไอ้ มากับทีมงานลูกเต่าเนี่ย
เออ
แต่มาให้พี่เบิร์ดเดย์เพิ่น
ว่าไงคือมาเป็นแบบว่ามาเป็นผู้ล่มกับป้า
แม่เป็น
เออเพราะว่า
พ่อเพิ่น
เพราะว่าหมู่เพิ่นมื้อนี้ไปขึ้นเฮือนใหม่ นำเขาเจนางพุ่นอ่ะ
เพิ่นก็ยังบ่ทันลงมาเนาะจะได้ก็โอเค
อ่าอ่า ทีมงานกับประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแต่ยังบ่ฮู้สิให้อีกน่าจะแบบว่า หมู่คู่ของน้องเนาะอาจจะมาเนาะผู้สาวน้อยๆแน่ๆแถวนั้นนะแถวบ้านแถวยัง <laughs> บางทีบางทีเนาะเออมาเผื่อไว้เนาะ อ่าก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ตัดลงเลยเนาะตัวนี้เนาะให้มันทันหมดแล้วเนาะมันก็บ่เซอร์ไพรส์เลย บ่มื้อเช้านี่มื้อเช้าได้ถ่ายแล้วจะเอาตัวนั้นลงก่อนตัวใส่ตัวว่าเฮ็ดบุญหั่นนะ จักมันลื่นแหละ กะยาแล้วถือว่าเป็นสไตล์สไตล์ของมันของมัน
บ่ได้ต้องเป๊ะต้องเนียบ
บ่ได้บักขี้ข้านกับขี้ข้านอะไรเลย
เอาลงหมดแล้วได้เงินแล้วตัวห้าก็เอาลงคลิป
บ่เวลาครับไปเบิ่งคือแล้วเออคือว่าเออก็ยังใครแน่ไปสินะ เบิ่งคือว่าตัวเองบ่ขี้ข้าน ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ถ้าหม้อหม้อนั่นนี่มาแล้วเราก็จะกินเนาะฮะ เออเดี๋ยวให้โดดน้ำเลย
เดี๋ยวหน้ามันสั่งว่ะนั่นนึง
สั่งเมาหรือสั่งเมื่อย
สั่งเมื่อยเฟีย รู้สึกว่าเฟียแห้งเลยตอนนี้นี่
ฮะ
เฟีย
เฟีย
ห่างไกลเฟียแห้งขนาด
สโลแกน
ถ้าบ่เชื่อก็ซ้ำบักเฟิงกว่า
เฟิงเฟียแท้ป่ะนี่
เฟียเฟีย เฟียแห้งห่างไกลแบบเฟีย
เออ อ่ะจะได้เอาหมอดาดมาแล้วจะพากินเนาะ
มื้อนี้จะไปหาตัดผมอยู่
ยังมาแล้ว ยังมาแล้ว อ่ะ ประมาณนี้เนาะทุกคน
ฟอวันก็มาเลยฟอวัน
เอออ่ะบ่มีบ่วันนี้ อ่ะมาทุกคนมา
มีแต่ มีแต่นั่นเลยมีแต่อยากฟังเพลง
เอออยากฟังเพลงเนาะโอเคโอเค
อยากฟังเพลง
เดี๋ยวจัดไปจากผลงานเพลง มามามา อ่ะมีอีกบ่นี่ยังเบิร์ดเลยที่ เบิร์ดเลยที่ปะเนี่ยเออ
ฟังเพลงนะเนี่ย
ไปแท้ปะเนี่ย
ฟังเพลงอ่ะไฟพงศธร
เออโอเคเนาะ เพลงฟนฟันเสียฟันบ่ เอาจ้ะ เด้เริ่มกินแล้วนะทุกคน
สบายดี
สบายดี เออเอ้ยหูงานอยู่ซะเนาะโอ้ใกล้สิมีช่องแล้วซะใกล้สิมีช่องแล้วหูงานเนาะเขาเขากำลังอันนั้นสังเกตบางเดียวว่าโอ้เป็นตาเปิดไทยจะบ่ช่องอะเนาะสิเนาะเยื่องกล้องมาเลยสบายดีเออที่ว่าเริ่มผ่านแล้ว ใกล้สิมีช่องแล้วทุกคนเนาะเออเห็นบอกมือว่านี่ปลาจับโทรศัพท์เจ้าจับไปจับมาโอ้สงสัยสิได้จัดแล้วพอแต่ก็เปิดช่องให้เพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดรถเพิ่น เอฟ ซี ท่าเบิ่งไงอันอันรถเพิ่นน่ะ ว่าเพิ่นบอกให้อัปเดตตลอดอยู่ เอฟ ซี ฮะ
คลิปจอเด้อตอนนี้รถนั่นขึ้นไปประเทศไทยแข่งรถแข่งจังบุ้มคนบ่ค่อยเบิ่งมัน
มันเฮาบ่ค่อยลงต่อเนื่องหั้นนะเพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายแนวกับเฮาปวด
ตอนเพิ่นต้นต้นคลิปรถไทยรถไอ้ คลิปรถขึ้นเนาะ บ่ขึ้นตอนเพิ่นไปไปงานแข่งกันยังกันมันบ่เลย
โอ้ฐานคำศรีอาจารย์คำศรี
ไปแปลงกล้อง
มีแปลงกล้องอีกแล้วโหดเกินเชียร์ยังนะฟกซอง เออ
ทักทายสวัสดีแขกทุกโต๊ะทุกตั้งกันแล้วกันเด้อสวัสดีพ่อกับช่วงฟกซองเนาะ
ฟกซองหรือคาเฟ่วะ
พิเศษทางน้องสาวอลิต้าเพิ่นว่าเนาะจะได้กับวันเป็นวันไข้วันเกิดขอให้สุขภาพร่างกายเข้มแข็งเด้อไปทางเหนือขอให้มีทุกคนหักใต้หักไข่ไปทางใต้ขอให้มีทุกคนหักแพงในอีนางหน่าเด้อเอาสำหรับโต๊ะใดทานใดจากฟังคนลำเพลงใดก็สบายจดเขียนหน่อยพอขึ้นมาเนาะ
ขอเพลงขนาดนี้นกเข้าตาแมว
นกเข้าตาแมวโอ้ย
คุณฟังเองเด้อ
นี่แต่ซื้อ เอ็ม พี สาม แล้วก็เปิดฟังเองเด้อนะบ่าวซุปเด้อ
อ่าบรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะคือคืนนั่นเองเนาะแบ่งไปเบิ่งช่องแต่ละคนนะทุกคนเด้ออ่ะสำหรับเฮาก็สิแบบกึมๆหั่นนะไปสิเซอร์ไพรส์ตลกซ้ำ
ลมลมมันพัดเด้มองมันโอ้ยตายเลย
กำลังจะเกิดดิโดนคุมกำเนิดซะงั้น
บ่มันลมอะไรนี่หาเห็นบ่
มีหยังบ่
ห้องสิห้อง
ห้องไอ้สิ
เว้ยเว้ยเว้ย
ไอ้สิห้องเบิ่ง
โอ้นั่งดิท่านประธานนี่นั่งนี่เออ
อันละครคาเฟ่ปะนี่ต้องใช้คาเฟ่นั่นนี่
แดงหน่อยไปตะเบิกคุณ
คาเฟ่นั่นนี่นะบ่แม่นนะอันฟกชองคาเฟ่
น้อยน้อย
Happy birthday
To you อ่ะ Happy birthday โอ้ย
ใส่กับไผ่ดิ
เล่นหน่อย
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
มีของขวัญยังไงเด้อกินเด้อจ้า จ้า นี่เด้ดอกไม้แทนใจอ้าวหักลาย จุ๊บ
เซอร์ไพรส์ทุกคนนี่นี่คือเซอร์ไพรส์นะ
ไม่ได้ต้องการยังเขาเพียงแต่แบบว่า เอิ้นได้ใส่มาเขาจะบอก
เออได้ใส่มา
เอิ้นได้ใส่มานะ
เครียดบ่เสาเนี่ย
เครียดว่าเครียดน้อยใจเพราะว่าก็บ่ฮู้ว่าย้อนหยังเพราะว่าเจ้าก็หับปากว่าเออสิมา
นั่นหรอเออเครียดก็เครียด
ไปโพสวรรค์คน
เครียดก็ยาเจ้าละ เนาะ เจ้าเครียดด้วย เครียดยังหนีงอนทั้งวัน เอออ้าวทุกฝั่งมัน
ยังไม่รู้ตัว
Happy birthday
to you. ของแท้ของแท้
บักนาวจะลุกมึง
คือมันได้น้อยเลยเนาะ นักบ่ นักบ่
ป้าจะกิโลนี่ฮะ
นักด้วยนี่ฮะ
ได้ดอกง่ายเลย
ป้า หัวใจนะ
ดอกแท้มัน
ดอกแท้จ้า
ดมเบิกด้วยฮะ
เพิ่นเสียบกับมือ
เห็นบ่เนี่ยคนไปเสียบคอยขี่รถไป ไปกับสองร้อยกิโลได้นี่ฮะเห็นบ่
ลองไม่ลอง
เออ
ยิ้มได้แล้วยิ้มได้แล้วยิ้มได้
เดี๋ยวมา
แล้ว
กินข้าวแล้วล่ะจ้า จะไข่
Happy birthday
อันนี้นี่อันนี้นี่อันนี้ซับซ้อนเลยได้ แท้
ซ่อนแผนมาเนี่ยเฮ้ย แผนซ่อนแผน พีคในพีค
ห้านาทีห้า
ฮักแค่บ่
สุดหัวใจ
คือบ่หอมแก้มซะ
ว่าสิตัวออกไปไหน
อ่าประมาณนั้นทุกคนเนาะไปดู ไปดูรายละเอียดที่ช่องคนอื่นนะครับ